One News ตรงไปตรงมา
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษครับตำรวจได้ปฏิบัติการล่อซื้อยาเสพติดจากเอเย่นในพื้นที่นะครับซึ่งก็สามารถจับกุมได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าจำนวนหนึ่งโดยให้การรับสารภาพครับว่าไปรับยาบ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ซุกซ่อนผ่านด่านช่องเม็กที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก่อนที่จะนำมาจำหน่ายในตัวเมืองศรีสะเกษเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
พันตำรวจโทเสกสรรอุดโทรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษพร้อมชุดสืบสวนปิดล้อมรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนเงินทะเบียนผอพึ่งกไก่331อุบลราชธานีและบังคับให้คนขับลงจากรถ ภายใต้ปฏิบัติการล่อซื้อจับกุมเอเย่นค้ายาเสพติดในเขตตัวเมืองศรีสะเกษนายพรทวีนาคูณอายุ 27 ปีอยู่บ้านเลขที่ 329 หมู่ 4 ตำบลคำเขื่อนอำเภอสิรินธร
มีใครบ้าง
จังหวัดอุบลราชธานี ยอมจำนนแต่โดยดี
มีผู้หญิงมาด้วยใช่ไหม รถคันนี้ใช่ไหม
จากการตรวจค้นในรถ พบยาบ้า 800 เม็ดจากนั้นจึงนำตัวเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับจุดล้อมจับ
มีผู้หญิงมาด้วยใช่ไหมรถคันนี้ใช่ไหม อันนี้คืออะไรมึงรู้ใช่ไหม มีเท่าไหร่เอามากี่ถุง เท่าไหร่ล่ะ
ภายในบ้านชุดสืบสวนพบนายวีรพลกาลหัสอายุ 25 ปีอยู่บ้านเลขที่ 375 หมู่ 2 ตำบลแสนสุข
มีใครบ้าง
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
มีผู้หญิงมาด้วยใช่ไหมเฮ้ยมีอะไรกูช่วยมึงถ้ามึงพูดความจริงนะ
และตรวจพบยาบ้าอีก 200 เม็ดเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมทั้งสองให้บอกถึงที่มาของยาเสพติดของกลางอีก 1,000 เม็ด
แล้วมึงแพ็คงี้เหรอ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ฮะ ในรถเหลืออีกไหมเอาดีๆเฮ้ยมีอะไรกูช่วยมึงถ้ามึงพูดความจริงนะ แล้วมึงแพ็คงี้เหรออันนี้เท่าไหร่เนี่ย
กี่ร้อย
ฮะ
200
400เหรอ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองการรับสารภาพว่ารับยาบ้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านซุกซ่อนเข้าประเทศทางด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีก่อนจะนำมาจำหน่ายในเมืองศรีสะเกษจึงควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
One News ตรงไปตรงมา